วันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็ให้แนวคิดเกี่ยวกับตัว collab ใหม่อย่างเจ้าคิมดอกจาแล้วก็จองฮีวอนกันนะครับสำหรับเจ้า 2 ตัวนี้ก็เป็นสายตีระยะใกล้ทั้งคู่ ก็ตามที่เคยบอกไว้นะครับ 2 ตัวนี้ผมจะไม่ปั้นดาวนะ ก็จะทิ้งไว้ที่0ดาวนะครับ 1 ตัวเอาไว้ลง dungeon collab อย่างเดียว ส่วนเจ้าคิมดอกจาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแจกตัวหนึ่งก็คือ 7 วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเปิดได้อีกตัวหนึ่งก็จะมีขึ้น 1 ดาว ก็จะทำหรือไม่เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ อ่ะมาที่ตัวแรกนะครับสำหรับเจ้าคิมดอกจาเนี่ยก็คือความสามารถนะครับก็คือโจมตีติดคี300%ความเร็ว136เนี่ยเพิ่มบวกกับความสามารถในการเพิ่มความเร็วโจมตีตัวเอง 20%นะครับตรงนี้นะครับทั้ง damage แล้วก็ตัวความเร็วโจมตีจะสูงกว่าไอรีนซึ่งก็จะเป็น buff แบบเดียวกันนะครับ buff กำลังใจเต็มเปี่ยมโจมตี 25% เลเวล 5 2 วินาทีเมื่อตีติดคี ดังนั้นนะครับในแง่ของการทำ buff แล้วก็ความเร็วโจมตีกับความแรงของ DPS เนี่ยหลักๆจะมาจากการตีติดคีก็จะดอกจาจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับในส่วนนี้ อันมาจะเป็น skill active นะครับจะเป็นเป้าหมายเดียว 1,250% ก็คือตีพวกบอสได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็มี buff ความสามารถก็คือมนุษย์ไฟฟ้า 10 วิเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอัตราคี 20%กับแม่นยำสุดท้ายนะครับ 50%ให้กับตัวเอง แต่ว่าเงื่อนไขว่าก็คือต้องตีให้โดนนะครับโดยข้อเสียหนึ่งนะครับที่ buff ประเภทที่ต้องโจมตีให้โดนก่อนเนี่ยก็คือว่าเวลาคุณไปเจอกับ stage ที่มันสูงมากๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะในครั้งแรกอ่ะฮิตแรกนะครับก็เป็นเช่นเดียวกับเจ้าพวกลิงพวกเอสอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือมันจะตีวืดก่อนในครั้งแรก เพราะว่ายังไม่สามารถลดหลบได้สำเร็จนะครับด้วยเซี่ยงอีหรือว่าโซอีทำให้ช็อตแรกก็คือ ไม่สามารถตีโดนได้เนี่ยก็จะไม่สามารถ buff ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใน 10 วิแรกเนี่ยเจ้าดงจานะครับจะยังไม่ได้มีการเพิ่มอัตรา critical 20%แล้วก็แม่นยำ 50%แต่ว่าพอหลัง 10 วิก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะลดหลบสำเร็จก็จะตีโดนตลอดก็จะมี buff อัตราคริซึ่งอัตรา critical 20%กับ 50% ของแม่นยำเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นตัวที่ไปช่วยเสริมนะครับในการทำให้ตัวที่เป็น buff อะโจมตีนะครับทั้งทีมเนี่ยมันทำได้เสถียรยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะเหมาะกับคนที่ผู้เล่นใหม่นะครับเจ้าตัวนี้ถ้าคนที่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ผ่านตู้ที่เป็นไอรีนมาใช่ไหมก็จะไม่ได้มีดาว หรือว่าไม่มีไอรีนเป็น0ดาวบ้าง1ดาวบ้าง เจ้าดกจาเนี่ยผมจะแนะนำมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่ใหม่นะคือเป็นตัวที่เป็น buff แล้วก็มี damage แต่สำหรับผู้เล่นเก่าที่เล่นไปนานๆแล้วเนี่ยอัตรา critical มันมีค่อนข้างจะเพียงพอ แล้วก็แม่นยำเนี่ยผมจะบอกว่า ในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเราลดหลบสำเร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่าแม่นยำของตัวที่เป็นตัว buff แบบเซเว่นไนท์ไอรีนหรือว่าเจ้าคิมดอกจาเนี่ยมันจะไม่ได้ต้องการค่าแม่นยำสูงมากแล้ว เพราะว่ามันจะตีโดนถึงครึ่งหนึ่งของลดหลังจากลดหลบหลีกสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับก็พูดได้ว่าไอ้ตัวแม่นเนี่ยมันเหมือนกับเข้ามาเสริม ส่วนอัตราคีก็คือทำให้ buff เสถียรแล้วก็ damage โดยรวมที่เกิดจาก critical damage ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับกับ 20,000 โลระดับ 4 จักรพรรดิเนี่ยผมมองว่า อย่างที่บอกคือผู้เล่นใหม่อ่ะผมแนะนำอยู่แล้วเชียร์ 100% เลยแต่สำหรับผู้เล่นเก่าที่มีไอรีนนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ตัวประเภท collab เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับคุณปั้นดาวได้ไม่เกิน เต็มที่ก็คือเนี่ยถ้าเกิดสมมุติคุณมี ruby ประมาณ 2 ล้านคุณเหมาเนี่ยคือกรณีดวงซวยๆอ่ะประมาณ 4 ดาวนะดวงดีๆจะขึ้น 5 ดาวได้ไอ้5ดาวเนี่ยก็คือพอเล่นไปนานๆสัก 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยถ้าเกิดมันกรณีไม่มี rerun ถึงมันจะมีคำอธิบายว่าอาจจะเปิดจำหน่ายอีกครั้งในภายหลังมาเป็นแค่คำโปรยนะครับเป็นโฆษณาเฉยๆไอ้ตัวประเภทที่เป็นซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยเวลาเขาจะ rerun น่ะถ้าเขาจะ rerun เขาจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ซ้ำนะครับทำให้โอกาสที่จะกลับมามันจะต่างกับพวกสี่จักรพรรดินะครับที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองเขาสามารถเอามา rerun เมื่อไหร่ก็ได้เพราะนั้นถึงจะบอกว่ามีโอกาส rerun แต่ว่าเชื่อเถอะว่าการปั้นดาวมันทำได้ยากกว่าที่สำคัญคือมันไม่สามารถหลุด rate ในตู้ทั่วๆไปได้ ต่างกับพวกระดับสี่จักรพรรดิแล้วก็ตัวทุกตัวนะครับ Seven Knights ด้วย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะตัว damage ของ Seven Knights เนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกเพราะว่าความเร็วโจมตีก็ไม่ได้น้อย อีกทั้งนะครับจะมี skill ที่เป็นโจมตีหมู่ ซึ่งก็จะแตกต่างกับคิมดอกจานะคิมดอกจามันจะเป็นเดี่ยวทั้งหมดไงเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปเจอกับทีมใน stage อะที่เป็นศัตรูหมู่อะไอ้พวก Seven Knights เนี่ยมันจะช่วยในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น CC เพิ่มมาด้วย สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนะครับมองผิดก็คือตัว Seven Knights อ่ะหลายๆคนมองว่าเป็นแค่ตัว buff ธรรมดาที่ไม่ได้มี damage แต่ว่าดาวที่เพิ่มขึ้นน่ะบวกกับ DPS แล้วก็ความเร็วโจมตีที่เพิ่มขึ้นน่ะใน stage อ่ะคุณจะถูกคูณตัวที่เป็นค่าอิทธิพลสูงมากนะครับทำให้โจมตีค่อนข้างจะใกล้เคียงกับพวกตัว damage แบกอย่างสี่จักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นลิง ลิน แล้วก็เอสนะครับ เพียงแต่ว่าในแง่ของการใส่ตัวลูกเต๋าว่า พวกที่เป็น Seven Knights อ่ะโดยแนวคิดแล้วว่ามันจะต้องเน้นเรื่องของ buff ไม่ได้เน้นเรื่องของ damage มากถูกไหมมันก็เลยจะใส่เป็นอัตรา critical ในขณะที่ตัวคิมดกจาเนี่ยมันจะมีตัว buff อัตรา cri แค่ของตัวเองนะครับ ก็เลยไม่ได้จำเป็นต้องใส่ลูกเต๋าอัตรา cri มันก็เลยสามารถไปลง damage critical ได้ทั้งหมดนะครับทำให้มันถูก boost damage critical ได้สูงกว่าตัวที่เป็น Seven Knights นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดทำให้ damage พุ่งเนี่ยตัวเจ้าคิมดกจาก็ต้องปั้นถึง 3 ดาว ซึ่งก็นั่นแหละแทบจะล้างตู้นะครับ 20,000 โลเนี่ยมูลค่าสูงมากๆ กลับกันนะครับตัวที่เป็น Seven Knights อย่างไอรีนเนี่ยมันมีช่องทางในการอัพดาวขึ้น อย่างตอนที่ตู้ไอรีนมาเนี่ยผมกดได้ 2 ดาวแล้ว แล้วก็มันจะค่อยๆเพิ่มดาวขึ้นไปเรื่อยๆคือจะบอกว่าตัวเก่าๆเนี่ยมันมีช่องทางในการได้รับเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ย สมุดทองนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็จะมีโอกาสในการได้ Seven Knights ตัวเก่าๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุก 14 วันตอนนี้มันจะมีตัวที่เป็นเลือกด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเดือนหนึ่งคุณจะได้ตัวนี้ 2 เล่มอยู่แล้วดังนั้นการปั้นตัวเก่าๆมาทำได้ง่ายเนี่ยผมก็ดองตัวที่เป็นสมุดเลือกนะครับของ Seven Knights เอาไว้ ถ้าเกิดผมเลือกไอรีนเนี่ยก็สามารถปั้นได้แต่ผมก็ชั่งใจดูก่อนยังไม่ได้แบบจำเป็นต้องปั้นดาวขนาดนั้น นั่นก็หมายความว่าตัวอย่างไอรีนหรือว่า Seven Knights ทั้งหมดเนี่ยผมสามารถปั้นขึ้น 3 ดาว 5 ดาวในอนาคตได้นะครับ โดยแทบจะไม่เสีย ruby เพิ่มเลย แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่พวก Seven Knights จะมีโอกาสกลับมา rerun แล้วก็ rework นะครับเช่นเดียวกับเจ้าคิสด้วย ที่สำคัญนะครับตัว collab เนี่ยจะไม่มีทั้ง Ruby แล้วก็ Codex ให้ เพราะฉะนั้นการเพิ่มดาวจึงมีความสำคัญน้อยมากๆในแง่ของ status โดยรวม ในขณะที่ Seven Knights นะครับทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลนะครับหรือว่าการเพิ่มดาวเนี่ยมันเพิ่ม status ค่อนข้างจะเยอะ โดยสรุปแล้วนะครับถ้าเทียบกันนะคิมดกจาผมมองว่ามันเก่งกว่าในทุกด้าน แต่ในแง่ความคุ้มค่านะครับแล้วก็ระยะยาวเนี่ยผมมองว่าตัว Seven Knight อย่างไอรีนคุ้มค่ากว่า อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าจองฮีวอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage ล้วนๆ ซึ่ง damage ปกติอาจจะเป็น critical 100%เนี่ยก็คือวงกลมด้านหน้าเป็น damage หมู่ แต่ว่า damage ที่เกิดขึ้นของเจ้าตัวนี้ที่มันเยอะจริงๆ ก็คือเปลวนรกโลกันเรียกว่าเป็น debuff เผาไหม้แล้วกันนะครับ 2 วินาที โดยคิด damage 40%ต่อ 0.2 วิ เพราะฉะนั้นใน debuff 2 วินาทีเนี่ยจะทั้งหมด 10 ครั้งก็คือ 400% damage เนี้ยดูเหมือนจะเยอะถูกไหมมันเยอะทั้งหมู่แล้วก็เดี่ยวก็จริง แต่ว่าข้อเสียของ debuff ประเภทนี้ก็คือว่าถึงแม้มันจะมีความเร็วโจมตีสูงมากถึง 176 เนี่ย มันไม่ได้ช่วยในส่วนของ damage DPS เลยนะครับ เพราะว่า 176 เนี่ยมันจะไปคูณแค่ 100%ในขณะที่ debuff 400%ใน 2 วินาทีเนี่ย ต่อให้คุณตีเร็วแค่ไหนถูก boost ความเร็วด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าออรี่หรือเจฟเนี่ย ไอตัวที่เป็น debuff เผาไหม้มันก็จะคิดแค่ 400%ภายใน 2 วินาที เพราะว่า debuff ประเภทเผาไหม้พวกนี้มันไม่สามารถทบกันได้นะครับ ผมเคย test แล้ว ก็คือติดครั้งเดียวแล้วก็จนกว่าจะหมดเวลา 2 วิ มันก็ทำงานอยู่แค่ 400%ก็คือว่าในระยะยาวสุดท้ายแล้วอะประเภท debuff เนี่ยมันไม่สามารถเพิ่ม damage ไปได้ไกลกว่านะครับจำนวนดาวแล้วก็ความเร็วโจมตีที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับถูก fix อะพูดง่ายๆ แต่ว่า damage 400%ของ debuff เผาไหม้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ เพียงแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างก็คือในอนาคตอะถ้าเกิดมันมีตัวที่มันต้าน debuff เผาไหม้ไม่ว่าจะเป็นบอสประเภทใด damage ประเภทเผาไหม้เนี่ยก็คือจะไม่สามารถเข้าได้แต่ก็นั่นแหละณปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ในขณะที่ตัวที่เป็น skill active จะเป็นการ buff ให้ตัวเองล้วนๆนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายนะครับ 25%อันนี้ไม่ทับกับ ID นะครับ buff ตัวเอง แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 20%นะครับทำให้ damage เสถียรแล้วก็การที่มีอัตรา critical ติดตัวเงี้ยก็ทำให้นะครับตัวลูกเต๋านะครับของจัวจองฮีวอนก็จะเป็นการลงที่ damage critical เช่นกันเพื่อ boost damage ให้สูงที่สุดนะครับ อีกครั้งนะครับตัวที่เป็น debuff เผาไหม้เนี่ยปัจจุบันสามารถติด critical ติดโจมตีจุดอ่อนได้แล้วนะทำให้ boost damage เพิ่มขึ้นได้ด้วย critical damage แล้วก็คูณความแรง 50%ของโจมตีจุดอ่อนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มีระยะการโจมตีนะครับก็คือ 25 ระยะใกล้ทั้งหมดนะครับจะต่างกับตัวที่เป็นลิงนะที่มี 35 เนี่ยทำให้ไม่สามารถใช้งานในโหมด arena แล้วก็หอคอยเช่นเดียวกับ Seven Knights อย่างไอรีนนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับก็คือ damage ต่อบอสโดยอ้างอิงจากเจ้าตัวมังกรขาวนะครับไอตัวนี้จะเป็นการวัดผลของ damage ใน stage ได้ด้วยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอสเดี่ยวเช่นกันนะครับอันดับแรกก็คือทีมหลักของผมจะเป็นทีมนี้ก่อนนะ ก็ทดสอบเป็น Seven Knights นะครับที่มีไอรีนราเชลเดลโลนนะครับเจฟแล้วก็เนื่องจากรอบนี้มันจะมีตัวที่เป็นหมดสตินะครับให้กับระยะใกล้ 2 วิผมก็เลยใส่ตัวลาเนียเข้ามานะครับเพื่อป้องกันในส่วนนั้น damage หลักตัวจะเป็นเจ้าจูล่งนะครับที่ 4 ดาว แล้วก็จะมีตัวลดหลบเซี่ยงอีตัวลดเกราะยิงกริดนะครับแล้วก็ลิงเป็น damage หลักของผมนะ ก็เดี๋ยวจะทดสอบแบบมีเจ้าไอรีนก่อนนะครับเทียบกับดกจาซึ่งไอรีนผมจะเป็น2ดาวแต่มันก็ไม่ได้แตกต่าง damage ในเรื่องของ damage กับคิมดกจามากนะครับเพราะว่าตัวเต๋าจะใส่เป็นอัตรา critical นะครับ แล้วก็ประดับไม่มีนะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับทั้งหมด4รอบ แบบมีเจ้าไอรีนก่อนนะ ครั้งแรกนะครับ52ล้าน ผมจะเอาค่าเฉลี่ยเป็นหลักนะ53ล้านนะครับ52ล้าน แล้วก็59ล้านนี่จะโดดๆหน่อยนะครับก็เฉลี่ยสักประมาณ55ล้านแล้วกันนะ ต่อไปเอาเจ้าไอรีนออกใส่เจ้าคิมดกจาเข้าไปนะครับ เจ้าคิมดกจาก็ไม่มีทั้งตัวเต๋านะครับแล้วก็ตัวประดับเช่นกัน ฉะนั้นก็จะมากกว่าก็คือน้อยกว่าไอรีนในแง่ของเรื่องดาวนะครับ4ครั้งเช่นกันนะครับสำหรับเจ้าคิมดอกจา ครั้งแรก55ล้านนะครับ ครั้งที่2 58ครั้งที่3 55ล้านนะครับ แล้วก็ครั้งที่4นะครับ51ล้านจะเห็นว่า damage ค่อนข้างแกว่งแต่ว่าเฉลี่ยจะประมาณ56 57ล้านเห็นไหมคุณจะเห็นว่า damage สุดท้ายแล้วว่าค่าเฉลี่ยไม่ได้แตกต่างกับไอรีนมากนะครับแต่ว่าตอนนี้มันต่างในเรื่องของดาวซึ่งถ้าเกิดทีมดอกจาสามารถขึ้น1ดาวได้3ดาวได้มันก็จะมีเต๋าที่ damage กับตัวประดับถูกไหม แต่ว่าผมคิดว่าโดยสุดท้ายแล้วจะไม่ได้ต่างกับตัวที่เป็นไอรีนมากนักหรอกก็คือถ้าเกิดเป็น boss stage ผมคิดว่าต่างกันเต็มที่ประมาณ 5-6 ล้าน ก็คุณก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับตัวที่มูลค่า 20,000 โลเนี่ยแล้วได้แค่ damage เพิ่มขึ้นเนี่ย มันคุ้มค่ากันจริงๆหรอ ต่อไปจะเป็นการ test เจ้าจองฮีวอนนะครับผมเอาเจ้าจูลงนะครับจูลงจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามี4ดาวมีเต่านะครับ damage cri แล้วก็มีประดับ damage critical นะครับ ตัวนี้จะใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นตัวที่ประเภท buff ตัวเองนะครับแล้วก็เน้น damage DPS นะเอาเจ้าจองฮีวอนใส่เข้าไป ซึ่งจองฮีวอนก็จะ ใช้ในการจัดการลูกของพวกเนี่ยเจ้าบอสมังกรขาวได้ดีนะครับ ตาแรกนะครับสำหรับเจ้าจองฮีวอน ครั้งแรก56นะครับ ครั้งที่2 53นี่ผมจะบอกว่าหลายๆคนเข้าใจผิดว่า damage มันมาจากเจ้าคิมดกจาแล้วก็จองฮีวอนใช่ไหม อันนี้52นะ จริงๆหลังอัพ patch มาคุณจะได้คุณสมบัติพิเศษที่อัพขั้นขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ damage มันก็เลยค่อนข้างโดด เฉลี่ยของเจ้าจองฮีวอนนะครับประมาณ53ล้านนะ ผมใส่เจ้าจูลงกลับเข้าไปนะครับ ทดลองอีก4ครั้ง อันนี้53ล้านนะครับ60ล้านนะครับ52ล้าน แล้วก็55ล้านก็จะเห็นว่าความเสถียรของ damage ของจูล่งจะสูงกว่าแต่นั่นแหละมันมีตัวช่วยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ damage โดยรวมแล้วอ่ะ จองฮีวอนก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใช้ในด่านที่เป็น stage ตีหมู่ได้ค่อนข้างดีด้วยเท่านั้นแหละเหมือนกันนะครับคำถามเดียวกับเจ้าคิมตกจามันคุ้มจริงๆเหรอครับในการจะลงทุนจองฮีวอนเป็นตัวหมื่น roll ก็จริงนะแต่ว่าตัว damage ในปัจจุบันน่ะที่ใช้ในการลุย stage อ่ะค่อนข้างจะ fix อยู่แล้วนะครับมันไม่ค่อยมีที่ว่างนะครับเพิ่มเติมคุณจะไปใส่แทนใครอ่ะแทนลินแทนเอสแทนลินเหรอ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะทดสอบจริงๆให้ดูใน stage นะก็เป็นทีมเดิมของผมนะครับพิโป้ไอรีลาเชลเดลโลนนะสไปเซียงวีอินกริดนะครับ แล้วก็เจ้าซุนหงอคงออรี่เคมมิสนะครับ อันนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นศัตรูหมู่นะคุณก็จะเห็นว่าตัวที่เป็นเซเว่นไนท์ก็จะทำ damage หมู่ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ อันนี้ด้วยความเร็วของทีมปกติผมก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เจ้าตัวคิมดอกจาเข้าไปแทนที่ไอรีน ความเร็วจะประมาณนี้นะครับความเวลาประมาณเกือบ10วินะ ใส่คิมดอกจาเข้าไปแทนนะครับเจ้าไอรีน ก็เร็วขึ้นมานิดนึง แล้วก็ทดสอบจองฮีวอนให้ดูได้เลยกันนะครับแต่ว่านั่นแหละทีมผมมันไม่มีที่ว่างแล้วขอเอาเทมิดออกแล้วกัน อันนี้ได้ทั้งทดสอบตัวที่เป็น ตีหมู่แล้วก็ตีเดี่ยวเลยนะครับ ในการถอดเคมิดออกนะครับสำหรับทีมผมก็คือ มันแทบจะไม่มีผลต่างกันเลยเห็นไหมก็คือได้ตัว damage เพิ่มแต่ว่าตัวที่ลด cooldown skill ให้กับลิงมันน้อยลง ก็น่าจะพอได้คำตอบกันแล้วนะครับสำหรับการปั้นเจ้าคิมดกจากับเจ้าจองฮีวอนนะครับก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับผมคิดว่าในแง่ที่ว่าความเก่งใช่แต่ว่าในแง่ของความคุ้มค่าผมคิดว่าผมไม่เลือกนะสำหรับตัว collab ที่อนาคตพอหมดสัญญาหมดลิขสิทธิ์ก็ปั้นดาวขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย ที่สำคัญตามที่ผมคาดการไว้อะรูบี้คุณจะต้องไปใช้อีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rerun ลิโป้นะครับประมาณช่วงปลายเดือนมกราแล้วก็จะมี rerun ซุนหงอคงน่าจะประมาณช่วงกุมภานะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นพวก สี่จักรพรรดิเก่านะครับแทโอยอนฮีนี่ยังไม่นับ costume legend นะครับที่กำลังจะมาตามมาติดๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีของ S ของลิโป้ของลิงตามลำดับอะทุกเดือนเลยรูบี้คุณไม่น่าจะพอหรอกสำหรับการเก็บตัวพวกนี้นะครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนนะครับก็ไม่ได้มีผิดมีถูกหรอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นฐานแต่ละ ID ด้วยไม่ว่าคุณจะเลือกเอาปั้นคิมดกจานในตอนนี้นะครับแล้วก็ได้ตัว damage ดีๆตัวหนึ่งแต่ก็จะไปพลาดในส่วนของการ rerun ตัวในอนาคตหรือว่าตัวดีในอนาคตหรือว่าจะข้ามเจ้าตัวนี้นะครับใช้ไอรินที่อ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามูลค่าต่ำกว่าแล้วก็สุดท้ายก็สามารถเอารูบี้ไป rerun ตัวดีๆหรือว่าตัวใหม่ๆที่อาจจะเก่งกว่าในอนาคตได้เช่นกันนะครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมPICzขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ